สภาพคล่องคือสิ่งที่สำคัญขาดทุนไม่เป็นไร
ค่ะ
แต่ไม่มีเงินไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนคงต้องดูดีๆว่าตัวเองเนี่ยมีสภาพคล่องแค่ไหนคุณยังมีวงเงินที่ธนาคารอยู่ไหมธนาคารเขาจะปล่อยคุณอยู่หรือเปล่า
อืม ค่ะ
Inventory คุณมีเท่าไหร่คุณจะ turn มาเป็น cash ได้ยังไงคุณจะ cycle ตัวเองยังไงล่ะให้มันไปต่อได้โดยที่ยังรักษาสภาพคล่องได้เนี่ยคือหัวใจหลักของวันนี้ครับ
WEALTHX วันนี้นะคะเราจะมาจับทิศทางอสังหาริมทรัพย์ในบ้านเราค่ะท่ามกลางความเสี่ยงหลายด้านที่ไม่มีใครเองก็คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผ่นดินไหวเรื่องของภาษีทรัมป์ความขัดแย้งไทยกัมพูชาหรือแม้กระทั่งเรื่องของความไม่แน่นอนทางการเมืองด้วยค่ะอสังหาบ้านเรานั้นจะปรับตัวอย่างไรแล้วเรื่องของดอกเบี้ยขาลงจะเป็นผลดีมากน้อยแค่ไหนวันนี้เรามาติดตามทั้งหมดกันค่ะ ต้อนรับคุณอรรคเดช อุดมศิริธำรง รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทอรสิรินโฮลดิ้งจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกคุณโอนะคะ
ครับผม
วันนี้เป็นเกียรติแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ WEALTHX ของเราเองก็จะได้มาพูดคุย
ครับ
กับอีกหนึ่งบิ๊กอสังหาริมทรัพย์โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือของเราด้วย
ครับ ครับผม
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศช่วงนี้ วงการเราคึกคักคึกครื้นไหมคะ
ครับ จริงๆ จริงๆมองดูอย่าเพิ่งดูปี68นะครับอยากให้มองย้อนไปเมื่อสัก4-5ปีก่อนเนี่ย
ย้อนนั้นเลยเหรอคะ
มันก็ซึมมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับ
ค่ะ
มันก็จะมีช่วงโควิดที่ดีขึ้นมานิดหน่อยนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยธุรกิจอสังหาเนี่ยก็เป็นภาพรวมทั้งประเทศก็คือไม่โต
ค่ะ
แต่ก็ไม่ตายนะแต่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้เติบโตอย่างที่คิดไว้นะครับแต่ว่ามันมีหนักๆก็คือปีที่แล้วกับต้นปีนี้มันมีหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนอกเหนือจากธุรกิจที่มันไม่ดีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องด้านหนี้ครัวเรือนนะครับ
อืม อา ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เรามาเจอแผ่นดินไหวช่วงปลายไตรมาส1นะครับเรามาเจอภาษีทรัมป์เมื่อช่วงต้นไตรมาส2เรามาเจอเหตุการณ์ไม่สงบ
ค่ะ อืม
เขมรสู้รบอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
มันทำให้ความเชื่อมั่นของคนเนี่ยหายไปนะครับอย่าลืมว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นหนี้ก้อนใหญ่เพราะฉะนั้นถ้าคนไม่มีความมั่นใจเนี่ยโอกาสที่จะซื้อเนี่ยก็ยากนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างผสมกันเนี่ยมันเลยทำให้
อืม ค่ะ อืม
กลุ่มภาพรวมของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยค่อนข้างเหนื่อย
ค่ะ
แล้วก็โอกาสในการเติบโตเนี่ยค่อนข้างยากครับผม
ค่ะ
ครับ
ฟังแล้วเห็นภาพแล้วเข้าใจจริงๆเพราะว่าอย่างที่บอกไปตั้งแต่ยุคโควิด-19
ครับ
มา
ครับ
คือหลายภาคธุรกิจเองก็อาจจะ freeze ไปคือมันไม่โตแต่ก็ยังไม่ตายก็ต้องสู้กันต่อไป
ถูกต้องครับ ครับ ครับ ถูกต้อง
พอเรามาในช่วงหลังๆปี 2ปีนี้หวังจะฟื้นขึ้นได้ปรากฏว่าใครจะคิดประเทศไทยมีแผ่นดินไหว
ครับ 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 ถูกต้องครับ
หรือว่าจู่ๆมีเรื่องของความขัดแย้งชายแดนขึ้นมา
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ซึ่งบ้านเนี่ยอย่างที่บอกกันนะคะหนี้ก้อนใหญ่
ถูกต้องครับ
มันก็เป็นอะไรที่คนไทยจะต้องให้ความเชื่อมั่นถึงจะโตได้แต่ว่าล่าสุดเองหลายคนมองว่าสิ่งที่น่าจะเป็นมุมบวกขึ้นมาได้
ถูกต้องครับ ถูกต้อง ครับ
สำหรับวงการอสังหาริมทรัพย์
ครับ
ดอกเบี้ย
ครับ
ล่าสุดมองว่าน่าจะเริ่มลดลงน่าจะเป็นขาลงละอันนี้น่าจะเป็นมุมบวกไหมคะ
ครับ ครับ จริงๆมีคนเคยทำตัวเลขให้เราดูนะครับว่าการที่
ค่ะ
แบงก์ชาติเนี่ยลดดอกเบี้ยประมาณ 0.25% เนี่ย
อือฮึ
มันจะทำให้ภาระในการผ่อนของลูกค้าเนี่ยลดลงประมาณสัก 3% นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าปัจจุบันเนี่ยแบงก์ชาติลดลงมา
อืม
3 ครั้งนะครับแต่เสียดายนิดนึงว่าพอส่งผ่านมายังแบงก์พาณิชย์เนี่ยอาจจะลดไม่ถึงนะครับแต่ว่าแน่นอนการลดดอกเบี้ยเป็นการช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ประกอบการ
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ตัวลูกค้าด้วยนะครับ
ค่ะ
เราก็เชื่อว่าในการลดเนี่ยครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นว่าลดจุด 0.25
อือฮึ
แบงก์พาณิชย์ทุกแบงก์ก็ลด 0.25 หมด อันนี้ก็
ค่ะ
ผลดีก็ยังไปยังผู้ซื้อแน่นอนไม่ว่าจะเป็น
อืม
อัตราการผ่อนที่ลดลงหรือความสามารถในการกู้ที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับแน่นอนเป็นผลบวกครับ
ค่ะ เป็นผลบวกแน่นอนเพราะขนาดประชาชนเราเองยังรู้สึกเลยว่าเฮ้ยถ้าดอกเบี้ยมันถูกลง
ครับ ครับ ครับ
อะไรที่เราเคยฝันเอาไว้การมีบ้านที่อยู่อาศัยเองมันก็น่าจะ
ครับ ครับ ก็จะเป็นไปได้ง่ายขึ้นครับผม
ได้ง่ายขึ้นแต่ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมามันจะมีข่าวหรือว่าคนเจอกันเยอะปล่อยกู้ไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยคือยื่นกู้อยากจะได้นะบางคนบอกผ่อนดาวน์ไปแล้วด้วยซ้ำถึงเวลาจะกู้เนี่ยกู้ไม่ได้ในส่วนของเราเองอรสิรินนี่เจอเยอะไหมคะ
ครับ อา ครับ ครับ ครับครับ ครับ ครับ จริงๆเราเจอเยอะนะครับแต่เราเองเราก็พยายามควบคุมนะครับเราเองเราคิดมุมใหม่ว่าเราจะทำไงลูกค้ามีบ้านนะครับ
อืม ค่ะ อือฮึ
แน่นอนเราก็ต้องช่วยเหลือลูกค้าในการตรวจสุขภาพทางการเงินก่อนแต่ตัวเราเองเราก็ไม่สามารถตรวจได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีแบงก์พาณิชย์เนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ที่ช่วยเรานะครับในการตรวจสุขภาพทางการเงินลูกค้านะครับ
ค่ะ อืม
ก่อนที่เราจะให้จองเนี่ยก็ต้อง pre-approve ก่อนนะครับ
ค่ะ
พอถึงเวลาที่จะโอนเนี่ยเราเองก็ต้องช่วยเหลือลูกค้าว่าสุดท้ายมาเขาอาจจะกู้ได้ไม่ถึงนะครับเราก็ต้องย้ายเขาไปว่างั้นก็เป็นบ้านหลังเล็กลงไหมหรือว่าถ้ายังไม่พร้อมจริงๆก็ย้ายไปบ้านที่กำลังก่อสร้างไหม
อือฮึ อืม ค่ะ
มีระยะเวลาเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็ช่วยเหลือลูกค้าจนถึงที่สุดนะครับก็ถ้าไม่ได้เราก็ต้องยอมปล่อยลูกค้าครับผมครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะสัดส่วนเยอะไหมคะตรงนี้ที่เรามองมา
จริงๆ ก่อนหน้านี้เนี่ยเยอะนะครับ rejection rate เราอยู่ที่ประมาณสัก
ค่ะ
30% นะครับแต่ตอนนี้เราเหลือประมาณสัก20นิดๆนะครับก็พยายาม
อื้อฮือ ค่ะ
ช่วยเหลือแล้วก็ให้คำแนะนำลูกค้านะครับธนาคารพาณิชย์เองก็พยายามช่วยเหลือจริงๆก็เริ่มมีหลายธนาคารที่ตอนนี้เริ่มช่วยเหลือผู้มีอาชีพอิสระนะครับเองก็ถ้ามีความสามารถในการผ่อนชำระดาวน์ทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยอย่างแบงก์รัฐแบงก์หนึ่งเนี่ยก็
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ช่วยเหลือลูกค้าว่าถ้าผ่อนตามกำหนดมีรายได้ชัดเจนผ่อนชัดเจนเนี่ยก็สามารถกู้ผ่านได้ครับผม
อืมค่ะคือสังเกตว่าบรรยากาศในการทำงานของวงการอสังหาริมทรัพย์คือเราก็ต้องเหมือนกับเป็นครอบครัวเป็นเพื่อนพี่น้อง
ครับ ครับ ถูกต้อง
คือในแวดวงเดียวกันธนาคารเองตัวเราเองคนที่เป็นผู้ประกอบการหรือแม้กระทั่งลูกค้า
ถูกต้องครับ ครับ ครับ ครับ
เราก็คือช่วยเขาเต็มที่
ถูกต้องถูกต้องครับ
อย่างน้อยให้เขาได้มีบ้านเราเองก็สามารถทำธุรกิจต่อไปได้ด้วย
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
พูดถึงเมื่อสักครู่ที่บอกว่าธนาคารเองก็มีมาตรการเข้ามา
ครับ
แล้วถ้าเรามองถึงภาพใหญ่
ครับ
รัฐบาลเองก็พยายามจะกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์ด้วย
อาใช่จริงครับ
มาตรการมาต่อเนื่องตรงไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันใช่เราก็อยากให้มีไปอีกหรือว่า
ครับ ครับ ครับ
อยากจะเสริมขึ้นมาอีกไหมคะ
ครับ จริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีเรื่อง LTV ตั้งแต่ปี
อืม
65 นะครับที่ถูกบังคับใช้แล้วก็
ใช่ค่ะใช่ อืม
เราก็สังเกตเห็นว่าหลังจากปี 65 มาเนี่ย อัตราการปล่อยสินเชื่อใหม่ของธนาคารเนี่ยเติบโตลดลงนะครับแล้วก็ในหลังๆมาเนี่ยไม่ได้เติบโตละ
อืม ค่ะ
หดตัวนะครับเพราะฉะนั้นหลักใหญ่ใจความก็เป็นเรื่อง
อือฮึ
LTV
ค่ะ
เราเข้าใจเรื่องความเสี่ยงเชิงนโยบายว่าการให้กู้เกินหรือว่าการให้กู้พอดีแล้วไม่มีเงินดาวน์เนี่ยมันอาจจะส่งผลเสียต่อ ทั้งระบบนะครับ
อือฮึ
จริงก่อนหน้านั้นมีการ เก็งกำไรในส่วนของคอนโดนะครับแต่ปัจจุบันนี้เราก็เชื่อว่าทุกท่านก็ได้เห็นแล้วว่าในเมื่อสถานการณ์มันไม่ดีเนี่ยการเก็งกำไรเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีการยกเว้นเรื่องเกณฑ์
ค่ะ ค่ะ อืม
LTV เนี่ยจนถึงมิถุนายนปีหน้านะครับแล้วก็ออกมาพร้อมกับเรื่องลดค่าธรรมเนียมโอนนะครับต่ำกว่า7ล้านจนถึงมิถุนายนปีหน้าเช่นกัน
ค่ะ
เพียงแต่ว่าโอกาสหรือจังหวะที่มันออกนโยบายมานั้นน่ะ
ค่ะ
มันไปเจอเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่มัน
ใช่ค่ะ
ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่น
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหว
ถูกต้อง
ช่วงนั้นก็แพนิคกันไปพักใหญ่นะครับ
ใช่ค่ะ
เรื่องภาษีคุณทรัมป์ก็แน่นอนเกี่ยวกับเงินทองทองเกี่ยวกับเงินในกระเป๋า
อืม ค่ะ อะฮะ
คนก็ค่อนข้าง concern ว่าเอ๊ะ ฉันอยากจะซื้อบ้านจริงหรือเปล่าฉันจะซื้อไหวไหมฉันจะผ่อนได้ไหมในวันข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยสถานการณ์มันค่อนข้างจะคลี่คลายมากขึ้นเรารู้แล้วว่าภาษีสุทธิตอนนี้เราโดนเท่าไหร่
อือฮึ ค่ะ อืม
เหตุการณ์แผ่นดินไหวก็โอเคแต่มันไม่ได้เกิด
ค่ะ
ทุกวันทุกเดือนทุกปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ผมเชื่อว่าปลายปีก็น่าจะเห็นสัญญาณเชิงบวกมากขึ้นแต่ว่าก็ต้องรอดูอีกทีว่าเอ๊ะแล้วมันจะมีความเสี่ยงอื่นๆเกิดมาอีกไหมเช่นน้ำจะท่วมหรือเปล่า
ค่ะ อืม ค่ะ
จะได้ รัฐบาลใหม่เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คงมีประเด็นครับผม
อาถูกต้องค่ะ ค่ะคือมาตรการเองก็มีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง
ถูกต้องแน่นอนครับ
สำหรับภาคธุรกิจนะคะแต่ว่าณตอนนี้อาจจะต้องรอเรื่องความชัดเจนเรื่องของการเมืองในประเทศด้วยนะคะว่าจะมีมาตรการอะไรที่จะช่วยได้อีกหรือไม่นะคะให้เติบโตกันได้อย่างแข็งแกร่งแต่ว่าต้องยอมรับค่ะอย่างที่คุยกันตั้งแต่ต้นรายการเลยว่า
ครับ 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 ครับ
ความเสี่ยงความท้าทายนี่มันบีบรั้งเรื่องของธุรกิจเราอย่างมากเลยนะแต่ว่าอรสิรินเองก็สามารถโตมาได้อย่างแข็งแกร่งเลยนะคะตอนนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับธุรกิจของเราอะครึ่งปีแรกก่อนเป็นยังไง
ครับ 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 โอเคครึ่งปีแรกจริงๆเราเติบโตนะครับเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นด้านยอดขายยอดโอนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
จริงๆความสำเร็จเนี่ยคงไม่ได้มาจากเรียนว่าโชคช่วยหรืออะไรนะครับเราเองเราพิจารณาความเสี่ยงเรามีการปรับแผนธุรกิจนะครับผมเองบอกที่ในบอร์ดบริหารเนี่ย
อืม ค่ะ ว่า
วันนี้เราเห็นในโลกออนไลน์คนยังต้องมีตั้งหลายอาชีพเพราะอาชีพเดียวไม่เพียงพอนะครับ
ค่ะใช่
บริษัทก็เช่นกัน
อืม
เราจะทำอาชีพเดียวได้ยังไงในเมื่อสภาพแวดล้อมในเมื่อธุรกิจมันเปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นมันก็ต้องทำธุรกิจอื่นๆนะครับแน่นอนบริษัทก็ต้องปรับตัวไม่ว่าจะเป็นทางด้านเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะมีบ้านเฉพาะแบรนด์ต่ำกว่า5ล้านลงมา
อือฮึ ค่ะ
วันนี้เราก็รู้ว่าบ้านที่ต่ำกว่า5ล้านลงมาวันนี้ลูกค้าเนี่ยโอกาสในการยื่นแบงก์ผ่านเนี่ยมันน้อยมากเพราะฉะนั้นการกระจายที่มีแบรนด์ที่หลากหลายปัจจุบันเรามีตั้งแต่ล้านต้นๆลากไปจนถึงสัก30ล้านเนี่ยแน่นอนในช่วง
อืม ค่ะ อือฮึ
ที่ กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่ไม่ดีมันก็ต้องมีกลุ่มหนึ่งที่ดีนะครับ
ค่ะ
เราเองเมื่อก่อนเรามีแต่โครงการที่จังหวัดเชียงใหม่
อือฮึ
ตอนนี้เราเองเราก็ขยายไปทำคอนโดที่ภูเก็ต
อื
นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนก็เป็นการกระจายความเสี่ยงนะครับ
ม ค่ะ
ส่วนที่3มันก็ต้องดูว่ากลุ่มใดล่ะที่มีกำลังซื้อณวันนี้
อา
เรารู้ว่าคนไทยเนี่ยกำลังซื้อค่อนข้างอ่อนแรงแล้วก็ชะลอตัวลง
ค่ะ
กลุ่มต่างชาติก็ยังมีกำลังซื้ออยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องไปกลับไปโฟกัสที่กลุ่มต่างชาติเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าแน่นอนก็ต้องกระจายความเสี่ยงความเสี่ยงมีหลายรูปแบบนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าสิ่งไหนที่มันเหมาะกับเราแล้วเราจะสู้กับมันยังไงเราจะแก้ปัญหาพวกนี้ยังไงนั่นเองต่างหากครับผม
อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะคือครึ่งปีแรกถือว่าเป็นไป
ครับ
ได้อย่างที่อาจจะมองเอาไว้ครึ่งปีหลังก็สู้กันต่อแต่ว่าที่น่าสนใจคืออย่างที่คุณโอบอกขนาดคนทั่วไปยังต้องมีหลากหลายอาชีพธุรกิจเองก็เช่นกันอสังหาริมทรัพย์เองเช่นกัน
ครับ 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 แน่นอนครับ ครับ
ซึ่งล่าสุดเอง
ครับ
ได้ข่าวมาว่าทางอรสิรินเองก็พยายามมองธุรกิจใหม่ๆน่าสนใจมากๆคือเรื่องของธุรกิจการศึกษา
ครับ ครับ
โรงเรียนอินเตอร์ไปจับแล้วเหรอคะเป็นยังไงตอนนี้
ครับ จริงๆวันนี้วันจันทร์ที่ผ่านมาเราเปิดเทอมเป็นปีแรกนะครับแล้วก็นักเรียนเริ่มเรียนแล้วแล้วก็ตั้งแต่1กันยาที่ผ่านมาเราก็จะเริ่มรับรู้รายได้ได้แล้วนะครับ
ค่ะ อา ค่ะ
จริงๆเรา ตอนที่ผม IPO เนี่ยผมก็บอก
ค่ะ
นักลงทุนว่าจุดแข็งของเราเนี่ยเรามี Land Bank จำนวนมากนะครับ
อือฮึ
เรายังค้าง Land Bank พัฒนาตั้งหลายร้อยไร่นะครับ
ค่ะ
ผมก็ไปเจอคำหนึ่งเขาก็บอกว่าเฮ้ยไม่จริง Land Bank เนี่ยใครก็มี
ค่ะ
คุณพัฒนาอะไรไม่ได้ต่างหาก
อืม
วันนั้นก็เป็นคำถามที่เรากลับมานั่งถามตัวเองว่าแบบเฮ้ยถ้ามันเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ย เราก็ต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นว่า
อืม
จุดแข็งที่เรามีคือ Land Bank เนี่ยแต่เราต่อยอดไม่ได้เนี่ยเราจะมาแก้ปัญหายังไงนะครับเราก็ต้องมาหาดูว่าจริงๆแล้วธุรกิจอะไรล่ะที่มันจะสร้าง
ค่ะ
Ecosystem กับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ได้มีหลายรูปแบบผมไม่ได้บอกว่าเป็นแต่โรงเรียนนะครับเพียงแต่ว่าโรงเรียนเนี่ยมันเห็นได้ชัดเพราะเราได้เห็นว่าเราเห็น
ค่ะ อะฮะ อืม
success story หลายอย่างในกรุงเทพที่
ค่ะ
community ที่มีโรงเรียนขึ้นมาเนี่ยมันทำให้มูลค่าบ้านมันทำให้การเช่าบ้านมันทำให้ทุกๆอย่างตรงนั้น traffic ดีขึ้นหมดเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าโรงเรียนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง driver แต่ก็ไม่ใช่ว่าโรงเรียนที่ไม่มีชื่อเสียงแน่นอนการที่จะทำโรงเรียนขึ้นมาใหม่เนี่ยต้องเป็นโรงเรียนที่ดีโรงเรียนที่มีชื่อเสียงผู้ปกครองถึงจะให้ความมั่นใจนะครับในตลาดเชียงใหม่จริงๆเนี่ยโรงเรียนนานาชาติมีมากอันดับ2ของประเทศนะครับรองจากกรุงเทพ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ซึ่ง ผมเองยังตั้งตกใจตัวเลขเราตอนแรกเมื่อก่อนเรานึกว่าภูเก็ตจะเป็นตัวเลขที่ใหญ่แต่ปรากฏว่าไม่ใช่ไม่ว่าจะเป็นจำนวนนักเรียนจำนวนโรงเรียนเนี่ยปรากฏว่า
อืม ค่ะ
Market Share มันใหญ่มากๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เห็นว่าจริงๆว่ามันน่าจะมีช่องว่างการตลาดอยู่นะครับแล้วก็เราเห็นละ
อืม ค่ะ
success story ที่กรุงเทพมีโรงเรียนดีๆมีชื่อเสียงมี community mall ตามมามีคอนโดตามมามีอะไรมากมายตามมาเราก็อยากเกิดเหตุแบบนั้นที่เชียงใหม่เช่นกันนะครับ
ค่ะ
ก็เลยสร้างโรงเรียนนี้ขึ้นมาแล้วก็โรงเรียนนี้ก็จริงๆมีชื่อเสียงยาวนาน220กว่าปีที่อังกฤษนะครับติด
ค่ะ อืมค่ะ
Top 50 Best UK School ในอังกฤษนะครับก็สุดท้ายก็ได้มาที่เชียงใหม่ครับผม
อืมค่ะ ทราบมาว่าทุ่มระดับพันล้านเลยเหรอคะ
ครับผม
ทำไมเราถึงมั่นใจ
จริงๆเนี่ย เหตุผลหลักๆเนี่ยตัวผมเองด้วยต่างหากที่
อือฮึ
ส่งลูกเรียนอินเตอร์
อา
หาโรงเรียนดีๆไม่ได้แล้วเรารู้ว่าเฮ้ยเราอยากส่งลูกมาเรียนกรุงเทพนะแต่
ค่ะ
เราอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านี้เราไม่อยากให้ลูกต้องตื่น6โมงเช้าหรือตี
อืม
5เพื่อไปโรงเรียน
อา ค่ะ
แล้วสุดท้ายเราก็ไม่ได้ทำงานเพราะลูกเลิกบ่าย 3
อา
ไปถึงที่ทำงาน <chuckles> อีกแป๊บเดียวเที่ยงต้องออกมาแล้วเพราะฉะนั้น
คือเราเหมือนมองจาก Insider ตัวเองเลยอื
ครับ ถูกต้องถูกต้องเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าพ่อแม่ทุกคนเนี่ยสิ่งที่ดีให้ลูกได้มากที่สุดวันนี้คือการศึกษาก็เช่นกันเรารู้ว่าพ่อแม่ยิ่งยุคใหม่เนี่ย
ม ค่ะ ค่ะ
แน่นอนทุ่มเทให้ลูกเนี่ย
อืม
ฉันแต่งตัวเก่าไม่เป็นไรแต่ลูกต้องได้เรียนดี
อืม
เพราะฉะนั้นเราเองมันมาเริ่มจาก pain point ตัวเราเองที่เราไปหาโรงเรียนดีๆที่เชียงใหม่เหมือนกรุงเทพนะมันไม่มี
ค่ะ อา อา
เพราะฉะนั้นเราก็เลยว่าเฮ้ยมันเลยมีช่องว่างนะก็เลยนั่นแหละครับก็เลยสุดท้ายมาก็เป็นรูปเป็นร่างแบบนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะอย่างน้อยก็คือได้กำไรจากตัวเราเองในครอบครัวเราแล้วเราก็มั่นใจในอนาคตการศึกษาของลูกด้วยเพราะว่า
ถูกต้อง ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ถูกต้อง
ตอนนี้เรื่องของการศึกษาเรื่องของโรงเรียนอินเตอร์เนี่ยต้องยอมรับว่าเป็น
ครับ ครับ
trend ที่มาแรงสำหรับประเทศไทยแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
เราเองก็มองว่าน่าจะมีศักยภาพ
ครับ
ที่จะโตได้ถึงได้กล้าที่จะทุ่มงบลงไปขนาดนี้เลยค่ะแล้วหลังจากนี้ไปนอกจากเรื่องของโรงเรียนหรือว่าการแตกไปกลุ่มอื่น
ครับ ลงทุน ครับผม ครับ ครับ ครับ
มีอะไรที่น่าสนใจอยากจะบอกเล่าให้เราฟังอีกไหมคะ
ครับ แน่นอนก็หลังธุรกิจโรงเรียนที่จริงๆเริ่มสร้างแต่ปีที่แล้วนะครับแล้วก็
อืม
มาสร้างเสร็จในเฟสที่1ในปีนี้นะครับแต่ว่าเฟสแรกที่เราสร้างเนี่ยเราสร้างตั้งแต่
ค่ะ
Nursery จนถึง Year 6นะครับ
อือฮึ
ปีนี้เนี่ยเราก็กำลังสร้างต่อในส่วนของ มัธยมศึกษาก็คือจะถึง Year 9นะครับเราก็จะลงทุนเฟส2กับเฟส3ต่อนะครับนอกเหนือจากนั้นหลังจากที่มี community โรงเรียนแล้วเนี่ยเราก็รู้ว่าพอมันมี traffic ขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่ทำได้ต่อก็คือ community mall
อา
นะครับก็เป็นพวก ร้านค้าเชิงพาณิชย์ต่างๆซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ระหว่างก่อสร้างนะครับตัวแรกเนี่ยจะเริ่มเปิดปลายปีนี้กับต้นปีหน้านะครับแล้วก็มีแผนไปทำ
ค่ะ ค่ะ
community mall ต่อที่ภูเก็ต
อื
ที่ทำคอนโดไว้แล้วนะครับแล้วก็ปีถัดไปก็จะเริ่มมาสร้างที่หน้าโรงเรียน
ม ค่ะ ค่ะอืมถือว่าน่าสนใจ
ครับผม ครับ
นะแล้วก็เราเองยังฟังแล้วอยากจับตาดูเลยนะว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าบางทีเราตามข่าวทุกวันก็บอกอุ๊ยเศรษฐกิจไม่ดีนู่นนั่นนี่แต่เราก็เป็นผู้เล่นรายหนึ่งที่กล้าที่จะรุกแล้วก็ลุยต่อไป
ครับผม ครับ ไม่ดีครับ ครับ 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 ครับ
เราคิดว่าเรามีจุดแข็งตรงไหนทำไมถึง <tsk> กล้าที่จะลุยต่อไปได้
ครับ คืออย่างงี้ผมมองดูอย่างงี้นะครับ คนที่อยู่เชียงใหม่เนี่ย
อืม
ทุกคนรู้ว่าเป็นเมืองปราบเซียนปราบยังไงฉันไม่รู้หรอกแต่ว่ามันปราบแน่ๆเพราะทุกคนพูดมาซึ่งมันจริงนะครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
เราเองเนี่ยเราอยู่กับ เราต้องปรับตัวมากเราอยู่กับเมืองที่โดนน้ำท่วม
อืม
เมืองที่อยู่แผ่นดินไหวจริงแผ่นดินไหวเนี่ยแรงกว่ากรุงเทพอีกนะครับ
ใช่ค่ะ
มี PM 2.5 ตลอดนะครับ
ค่ะ
เฮ้ยเราเองเราปรับตัวเราเจออะไรหนักๆมาเยอะเนี่ยเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าความเสี่ยงมันมีเยอะเราก็ต้องปรับตัวเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันนะครับ
อืม ค่ะ
แน่นอนคนที่อยู่เชียงใหม่ได้ผมเรียนตรงๆว่าธุรกิจบ้านผมมันโตมาจากธุรกิจโรงแรมนะครับเมื่อก่อนมันก็จะแบบว่าดี6เดือนไม่ดี6เดือน
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเองก็รู้ว่าธุรกิจมี season มีขึ้นมีลงเพราะฉะนั้นเราเองในช่วงที่มันดีเราก็ต้องรีบขยายรีบตักตวงรีบเก็บเพราะเราก็ไม่รู้หรอกวันหนึ่งมันจะเป็นยังไงเพียงแต่ว่าการที่กระจายความเสี่ยงไปในหลายๆ
อา ค่ะ อืม
Product ในหลายๆทำเลนะครับหลายๆธุรกิจเนี่ยมันก็ช่วยทำให้เหมือนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งเนี่ยมันยังมีธุรกิจอื่นมารองรับได้นะครับก็ประมาณนี้ครับผม
ค่ะ อืม ค่ะกระจายความเสี่ยงแล้วเราเองก็ค่อยๆเติบโต
ครับ ถูกต้องถูกต้องครับ
นะแล้วก็เหมือนค่อนข้างจะเข้าใจในเรื่องของวัฏจักรของธุรกิจ
ครับครับ
จากการที่ทำโรงแรมมาก่อนด้วยนะคะแต่ว่าในแวดวงวงการของเราตอนนี้ผู้เล่นก็เยอะการแข่งขันก็สูง
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
มองยังไงบ้างสำหรับภาพรวมของตลาดตอนนี้
จริงๆวันนี้
Trend เป็นยังไงเอออยากรู้มากเลย
ผมเชื่อว่าปัจจัยหลักที่จะอยู่หรือไปเนี่ยไม่ได้ว่าโตแล้วนะครับอยู่หรือไป
อืม <chuckles> อยู่หรือไปแล้วคืออยู่รอดใช้คำนี้แล้วนะคะ
อยู่รอดปลอดภัยคือสภาพคล่อง
อ๋อ
สภาพคล่องคือสิ่งที่สำคัญขาดทุนไม่เป็นไรแต่ไม่มีเงินไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนคงต้องดูดีๆว่าตัวเองเนี่ยมีสภาพคล่องแค่ไหนมันมีตั้งแต่ว่าอ้าวคุณยังมีวงเงินที่ธนาคารอยู่ไหมธนาคารเขาจะปล่อยคุณอยู่หรือเปล่า
ค่ะ อา ค่ะ อืม ค่ะ
Inventory คุณมีเท่าไหร่คุณจะ turn มาเป็น cash ได้ยังไง
อืม
แล้วคุณแต่คุณก็ต้องไปต่อนะเพราะฉะนั้นคุณจะ
ค่ะ
cycle ตัวเองยังไงล่ะให้มันไปต่อได้
อืม
โดยที่ยังรักษาสภาพคล่องได้เนี่ยคือหัวใจหลักของวันนี้ครับ
นะแล้วก็เราก็ได้เห็นเรื่องของที่จริงแล้วภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเพราะว่าเรามองไปยังประเทศใหญ่ๆหลายประเทศเองเนี่ยในเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ย
ครับผม ครับ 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 ครับ
คือหลายครั้งที่ชนวนมันมาจากเรื่องของภาคอสังหาริมทรัพย์เลย
ครับ อสังหา ครับผม
เราคนไทยด้วยกันเราผ่านวิกฤตมาหลายครั้ง
ครับ ครับ
แม้กระทั่งต้มยำกุ้งช่วงนั้นใช่ไหมมาถึงตอนนี้
ครับผม ครับ
เราเปรียบเทียบณ จุดที่เกิดวิกฤตกับตอนนี้เรามองว่ามันต่างกันยังไง
อืม ครับ จริงๆถ้ามองดูปี 40 ซึ่งผมอาจจะไม่ทันเนาะผม
แต่เราอาจจะได้เห็น
ไม่ได้อ่านไม่ได้สัมผัสแต่เห็นนะครับเรารู้ว่ามันเกิดกับ
อ่าอืม
กลุ่มทุนใหญ่ๆไม่ได้เกิดกับกลุ่มคนชั้นกลางนะครับแต่วิกฤตครั้งเนี้ยจริงๆรากของปัญหามันเกิดจากกำลังซื้อของคนในประเทศ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
และสภาพหนี้ครัวเรือนที่มันสูงมากๆซึ่งกลุ่มคนที่เป็นกำลังซื้อนั้นเป็นคนกลุ่มใหญ่ วันนี้เนี่ย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นธนาคารหรือบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขามีปัญหาเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินนะครับแต่คนที่มีปัญหาคือคนตรงกลางคนชั้นกลางนี่แหละ
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่ไม่สามารถรายได้ไม่เพียงพอค่าใช้จ่ายนะครับ
ถูกต้องค่ะ
รายได้ในกระเป๋าโตไม่ทันค่าครองชีพนี่คือปัญหาหลักๆแล้วแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
GDP เป็นส่วนหลักนะครับ GDP จากเมื่อก่อน
อืม
7-8% เหลือ 2-3% นะครับและ
ค่ะ
GDP ที่โต 2-3% เนี่ยก็ไม่ได้โตจากกลุ่มคนชั้นกลางจริงมันก็โตจากการส่งออกหรือธุรกิจขนาดใหญ่เพราะฉะนั้นสภาพคล่องในตลาดวันนี้หรือคนที่มีกำลังซื้อวันนี้มันไม่ได้มีกำลังเหมือนวันนั้นอีกแล้ว
อืม ค่ะ อืมใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้น มันเลยเป็นโจทย์ที่ยากแล้วก็ท้าทายสำหรับธุรกิจที่จะโต ในสภาพที่มันมี
อืม
มีแบบนี้อะไรเงี้ยครับ
อืมค่ะในมุมของเราในฐานะที่เป็นเอกชนแล้วก็ธุรกิจด้วย
ครับผม ครับ ครับ
เราอยากจะเห็นภาพเป็นยังไงสมมุติรัฐบาลชุดใหม่จะเข้ามาแล้วค่ะในแง่ของการกระตุ้นหรือว่า
ครับ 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 ครับ
สร้างบรรยากาศ
ครับ
เราคาดหวังยังไงบ้าง
จริงๆจริงๆก็ไม่ได้เรียนว่าธุรกิจ รัฐบาลเก่าไม่ดีหรือแต่อย่างไรนะครับจริงๆทุกคนพยายามแก้หนี้นะครับ
ค่ะ อืม
พยายามลดหนี้พยายามเติมสภาพคล่อง
ค่ะ
แต่สิ่งที่มันไปไม่ได้คือเราไปอยู่กับธุรกิจแบบเก่า
อา
นะครับเราไม่มีการเติบโตโดยใช้ธุรกิจใหม่ๆ
อื
ซึ่งเรียนตรงๆว่าเครื่องยนต์หลักของประเทศวันนี้เนี่ยถ้าไม่นับท่องเที่ยวเนี่ยก็คือส่งออกถูกไหมครับ
มๆ ค่ะใช่
ท่องเที่ยววันนี้เมื่อก่อนเคยเป็นพระเอกวันนี้ก็มีปัญหา
อื
ส่งออกที่เคยเป็นพระเอกวันนี้ก็เจอปัญหา
ม ค่ะ
แล้วเรายังอยู่กับธุรกิจเดิมๆเราไม่ได้มีธุรกิจใหม่ๆเลย
อืม ค่ะ
destination ท่องเที่ยวก็เช่นกันเราขายความเป็นธรรมชาติแต่เราไปญี่ปุ่น มันมีทั้งธรรมชาติมันมีทั้ง
ค่ะ
man made
อือฮึ
วันนี้เราไม่มี man made ใดๆเลยในประเทศเอ๊ะแล้วมันยังจะไปได้อยู่ไหมถ้าเราไม่สร้าง
ค่ะ
attraction ใหม่ๆเพราะฉะนั้นก็เหมือนกันประเทศก็เหมือนกันผมเชื่อว่าการที่อยู่กับ
อืม
old economy เนี่ย ซึ่งมัน obsolete มันไปต่อไม่ได้แล้วในอนาคตเนี่ยมันก็
ค่ะ
จะลำบากเพราะฉะนั้นจะกระตุ้นแบบไหนผมก็เชื่อว่าตราบใดที่มันไม่ได้มีธุรกิจใหม่ที่มันจะเติบโตได้นะมันก็จะเหนื่อยครับผม
อืม ค่ะ เราต้องพยายามหาทางดัน New Economy ขึ้นมา
ครับ ถูกต้องครับ
ให้เหมือนกับหลายๆชาติตอนนี้เองโดยเฉพาะสิ่งที่ทำให้เกิดเรียกว่าเขย่า
ถูกต้องครับ ครับ
เศรษฐกิจโลกที่สุดณตอนนี้คือเรื่องของภาษีทรัมป์ด้วยเนาะ
ถูกต้องถูกต้องครับ
มันทำให้หลายประเทศเริ่มกลับมาคิดแล้วว่าเราจะปรับโครงสร้างยังไง
อย่างไรถูกต้องครับ
จริงๆแล้วภาษีทรัมป์
ครับ
มันฟังดูไกลแล้วเกี่ยวอะไรกับวงการอสังหาเราไหมคะ
ครับ จริงๆเกี่ยวหมดนะครับ
เหรอคะอืม
พอมันเป็น ส่งออกไม่ดี
ค่ะ
คนที่เป็นผู้ประกอบการ SME เนี่ยที่เป็นหลักๆเนี่ยได้รับผลกระทบแน่นอนก็มายังลูกจ้างมายังซัพพลายเออร์ที่เกี่ยวข้อง
อือฮึ อืม
supply chain ที่เกี่ยวข้อง
อืมไปหมด
มันอาจจะดูว่าแค่ส่งออก บริษัทเดียวแต่จริงๆแล้วเนี่ย supply chain มันใหญ่มากนะครับ
ค่ะ
เหมือนธุรกิจอสังหานี่แหละว่าเฮ้ยจริงๆดูอสังหาอย่างเดียวเนี่ยแต่ไม่ใช่จริงๆมันมีปูนมีเหล็กมีหินมีเฟอร์นิเจอร์มีแอร์มีอะไรต่อเนื่องซึ่งไอ้
อื ม ค่ะ
supply chain นี่แหละที่มันจะทำให้ไปต่อไม่ได้ถ้ามันเกิดล้มกันไปคนใดคนหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ครับผม
ดังนั้นทุกเสาต้องแข็งแรง
ถูกต้องครับ
มีความสำคัญกันหมด
ถูกต้องครับถูกต้อง
เพราะว่าธุรกิจเองก็คือประชาชนนะเอาจริงๆ
ถูกต้องครับ
เราก็ต้องการเติบโตไปด้วยกันนะคะ
ใช่ครับ
ในมุมหนึ่งค่ะได้นั่งฟังได้คุยกับคุณโอรู้สึกถึงพลัง
ครับ
<chuckles> รู้สึกถึงความแบบมุ่งมั่นในความเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ด้วยนะต้องยอมรับเราเองก็เป็นเหมือนเจนใหม่ขึ้นมา
<laughs> ครับ ครับครับ ครับ ครับ
มองว่าความสำเร็จที่มีวันนี้ได้
ครับ ครับ
มีเคล็ดลับยังไงบ้างคะ
เรียนว่า ผมเชื่อว่าทุกอย่างมีอุปสรรคมีปัญหานะครับ
อื ม
เพียงแต่ว่าเราต้องดูว่าจริงๆปัญหานี้มันเกิดจากอะไร
ค่ะ
อย่างเช่นเดียวกันวันนี้เรายกตัวอย่างถ้าเป็นอสังหาวันนี้นะครับ
ค่ะ
ผมพยายามสร้างมาตรฐานใหม่ว่าวันนี้เรารู้ว่า ลูกค้าต้องการอะไรเช่นอยู่คอนโดวันนี้
อืม ค่ะ
กลัวแผ่นดินไหว
อาถูกต้อง
กลัวแน่นอนถึงแม้จะลืมไปแล้วแต่จะซื้อใหม่ก็ยังถามแต่ทุกคนเซลล์ทุกคนก็จะบอกพี่ไม่ต้องกลัวค่ะมันกันมันรองรับแผ่นดินไหว
แน่นอนค่ะ ใช่ อา ค่ะ อืมๆ
แต่เราไม่เคยพิสูจให้ลูกค้าเห็นเลยว่ามันกันได้เท่าไหร่มันกันได้แค่ไหนแล้วถ้ามันเกิดเหตุการณ์6
ค่ะ อื ม
แมกนิจูดใกล้ๆเรานี่มันจะเป็นยังไง
อา
สิ่งที่ผมทำ standard มาก็คือว่าเราต้องพิสูจให้ลูกค้าดูเราไปเข้าแบบจำลอง
อา
รับรองโดย
หน่วยงานต่างๆอืม
สถาบันการศึกษาที่มี
ชื่อเสียงที่เรายอมรับได้อืม
เชื่อถือได้นะครับ ก็เขย่าให้ลูกค้าดูว่าพี่เห็นไหมมัน7แมกนิจูด 6แมกนิจูดเนี่ยมันเป็นยังไงมันเสียหายตรงไหนแล้วมันเป็นอย่างไรคือมัน
อืมๆ ค่ะ อืม
แก้ pain point ลูกค้าว่าเขาลังเลเขา hesitate ในการตัดสินใจเพราะเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไป
อืม อืม
proof อะไรบางอย่างให้เขาดูว่าเฮ้ยถ้ามันแก้ปัญหาให้คุณได้มันก็คือตอบโจทย์ไงอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ผมเชื่อว่ามีปัญหามาตลอดเพียงแต่ว่าลูกค้าก็มีเพียงแต่ว่าทำยังไงให้เขา
อืม
แก้ pain point ที่เขามีหรือความลังเลที่เขามีว่าเขาไม่เชื่อเขาไม่กล้าตัดสินใจ
ค่ะ
เราอะไรมา proof ให้เขาว่าพี่มันต้องตัดสินใจเพราะมันเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าต้องคิดมุมใหม่อีกมุมหนึ่งแบบนี้ครับผม
ค่ะ คือเราเองก็ต้องก้าวให้ทันกับ
ครับ ครับ
pain point ใหม่ๆที่เข้ามา
ถูกต้อง
เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเมื่อก่อนไม่มีใครสนใจเรื่องแผ่นดินไหว
ถูกต้องครับ ถูกต้องถูกต้องครับ
แต่ว่าณตอนเนี้ยคือจริงๆแล้วคนก็อยากอยู่คอนโด
ครับ ครับ
แต่เรากลัว
ครับ
สมัยก่อนคงไม่มานั่งบอกว่าเฮ้ยเราทดลองเราส
อาๆๆครับ
แต่ยุคนี้คือมันต้องมีแล้ว
ใช่มันต้องมีเพราะว่าการที่พูดแค่ว่า
อา
มันรองรับแผ่นดินไหวม
มันไม่เห็นัภาพอา
นไม่ proof อะครับครับครับ
อันนี้คือเราก็เห็นชัดเลยว่าเรามีข้อมูลตรงนี้รองรับนะ
แบบนั้น ถูกต้องครับ
คนซื้อเองก็รู้สึกสบายใจเราเองก็สามารถที่จะขายได้ด้วยนั่นเองนะคะ
สบายใจถูกต้องครับ ถูกต้อง ถูกต้องครับ
แล้วหลังจากนี้เป็นต้นไปล่ะคะคุณโอเองกับอรสิรินเป้าหมายของเรา
ครับ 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 ครับ
เราจะได้เห็นอะไรยังไงบ้างคาดหวังยังไงบ้างคะ
ครับ จริงๆเราก็อยากเติบโตนะครับเราเป็นบริษัทจดทะเบียนเราก็ต้องเติบโตให้ได้ตาม
ค่ะ อืม
ความคาดหวังของนักลงทุนนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่า ธุรกิจหลักที่เป็นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันอาจจะเติบโตไม่ได้เร็วอย่างที่คิดไว้
อือฮึ
เนื่องด้วยสภาพปัจจัยแวดล้อมต่างๆนะครับ
ค่ะ
เราเองเราก็ต้องโตด้วยธุรกิจอื่นๆอย่างที่เห็นว่า แล้วก่อนหน้านี้เราก็มีธุรกิจโรงเรียนซึ่งเป็นรูปเป็นร่างวันนี้ละเริ่มรับรู้รายได้ละธุรกิจ
ค่ะ
community mall ก็กำลังจะเริ่มก่อสร้างแล้วก็น่าจะรับรู้รายได้ในต้นปีหน้าเพียงแต่สัดส่วนรายได้ประจำพวกนี้มันยังน้อยอยู่นะครับ
อืม อืม
เราเองเราคุยกันในบริษัทว่าการที่เราจะ withstand ในวันข้างหน้าว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแล้วมันจะอยู่ได้เนี่ย
ค่ะ
มันก็ต้องมีสัดส่วนของรายได้ประจำที่ในระดับหนึ่ง
อืม
ซึ่งเราก็คาดหวังจะได้ถึง 30-40% ของรายได้รวมนะครับแต่ว่าก็เรียนตรงๆว่าคงต้องใช้เวลาแล้วก็
ค่ะ
คงต้องมองไปธุรกิจอื่นๆที่มันเกี่ยวเนื่องแล้วก็ต่อโยงกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่มันอาจจะไม่ได้ไกลจนเกินไป เพราะธุรกิจอสังหาริมทรัพย์จริงๆแล้วมันก็คือพัฒนาที่ดิน พัฒนาสิ่งปลูกสร้างเพียงแต่ว่า ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมโรงเรียนโรงพยาบาลเนี่ยมันก็ต้องมีที่ดินมีสิ่งปลูกสร้างเพียงแต่บุคลากรและซอฟต์แวร์ต่างหากข้างในที่มันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นแน่นอนก็คงไม่ได้ไกลจากธุรกิจเดิมที่มีอยู่นะครับแล้วก็เพียงแต่ว่ามีมูลค่าเพิ่มจากการบริการตรงนี้ครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
มูลค่าเพิ่มแล้วก็แข็งแกร่ง
ครับ ครับ
โตไปได้ท่ามกลางความท้าทายหลายด้านเลยเรียกได้ว่าครบถ้วนนะคะจากมุมมองของนักธุรกิจรุ่นใหม่ด้วยแล้วก็หนึ่งในบิ๊กอสังหาริมทรัพย์โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือของเรานะคะจากบริษัทอรสิรินโฮลดิ้งจำกัดมหาชนนะคะวันนี้ขอบคุณคุณโอมากๆเลยนะคะที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะ
ครับ ครับผม ครับผมยินดีครับ ขอบคุณมากครับ